เฮ้ยเราถือศาสนายัง
ฉันฉันยังทน
ไอ้ขี้ของ
กูนับถือ ทั้งหมดของ กูนับถือทั้งหมดของศาสนาที่มี
มึงนับอิสลามด้วยเหรอ
แต่กูจะแดกหมู
ไอ้
กูแหกกฎแหวกูเป็นพระอินเดีย เฮ้ยแล้วทำไมหมามันยืดตัววะ
ขอป้าผู้หาแมวอยู่นี่แต่ว่า
แย่วะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
กูเพียงมัวละ
เดีย โอ้โหไปเกาะ สกิปปี้ หาเอ็งคงเอ็งต้องทำให้ได้นะ
ครูเพียนบอกครูพี่แล้วที่หนึ่งก็ได้ที่หนึ่งได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ไปบนฟ้า เอ้าไอ้ชัดฟันไปเลย
ไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่ง
ไอ้วัว หม้อ
มอ
เหม็นขี้ฟัน ไม่ได้กินไม่ได้กินผมผมผมไม่ได้กินผมเป็นหวัด
กินนิดเดียวเองเข้ามาใส่แมส
ไม่ได้ผมเป็นผมไม่ได้หวัด
เออเหมือนกันเลย
กิน
วันนี้นะครับเราอยู่บ้านทุ่งล้อมนะครับ
เขาบอกว่า คิดตีอ่ะดูยาเดี๋ยวแม่ต้องกูดิ
ไม่ใช่เขาสับรวนจบเลย อ้าวไปแล้วเหรอ รถไฟบ๊อบไปเที่ยวในป่าอีไอ
ซ้ายมาบอก
ยายยายโอ
อาโอ
มา
โอ้ย
ฉันพิศวะเข้าเว
นี่ก็ฮีฮีนี่ก็ฮีฮีนี่ก็ฮีนั่นก็ฮี
แล้วเป็นเรื่อง
โอ้ยเฮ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 ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
กูใจเย็นกูใจเย็น
ครูใจเย็นครู
เอ้ย
ครูใจเย็น
ถูกหลอกคาบ้านฉันไม่เคยได้ไปหรอก
ถูกล้อมคาบ้านว้าว
ถูกหลอกคาบ้าน
เอาได้หุ่นได้ถึงบอกไม่ออก
ดัสแซบตา
โดนเขาไปอีก
ไป ไปกันไหมไป ไปกันจะได้สุดบ้า
เชี่ยเจอหุ่นรอบครับ
น
มามามาเยอะ
เอ๊
ยังเงียบไว้เพื่อปีหน้าเขาจะโดนหก
บอกแล้วว่าจริงอะโนร้ายจริงอะเจ้าอีกก็ร้ายเดินนะ
กูจะเล่นไปเนี่ย เนี่ยถึงเราครับ
ไป เธอไปด้วยกันไหมในโบกีฬาดับเฟิร์ดครับ
เฮ้ยแล้วคุณแต่สิ่งว่าคุณตอนหลังแล้ว
ถ้าถึงกินกันเงินจะลีลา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 
อีพีดีโดนโดนเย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 
ลาลาลา
ไป
ไปเลยกัน
ด้วยกัน
ไปสิมา
อืมซิกมา ซิกมาซิกมา
ไอเด็กสองคนผู้หญิงพูดว่าสิมา
อืมซิกมา
เจอเราครับฟ้าดีเรือพอดี แบ่งปันไปได้กี่
โอ้
กูฟังอ่ะดูราคาบ้านเหลืออะไรซะเนี่ย
เฮ้ยอย่าเลื่อนนี่น้องเพื่อปีหน้าเราโดนว่าง
ใช่
มาหัวเราะใส่ละ
ปีหน้าด้วยโดนคาบ้าน
นี่นะครับระหว่างเราเดินทางไปเราจะลองสุ่มคุกกี้หนึ่งหนึ่งรอบนะครับดูนะครับว่าเราจะได้เกลือ
ไฟ โอเคครับเราจะไปดู เราจะดูไปดูคนคนสุกคุกกี้กันนะครับ
ดูนะครับว่าเราจะได้เกลือหรือจะได้ไม่ครับเราไม่สุ่มแพ็คแพงไอ้เหี้ย เกลือชิบหายเลย
อยาก
เราจะข้ามนะครับเราไม่สน ไอ้เหี้ยเค็ม
เค็มปี
โอ้ยเกลือนี่ดวงกูบอกเกลือแล้วได้เหมือนมึงเลย
เป็น
คุกกี้แล้ว
อาแขก
พี่คุกกี้แล้วอย่าบอกนะคุกกี้คาวบอยอ่ะ
เล่นเกมเหรอ
ฉันไม่เคยได้ไปรอมากับเธอ
อ๋อเกมเฮียนี่
เฮ้ยโอ้อยู่
กูเคยเห็น ตอนแบบ
ได้อยู่
นั่งรอ
ได้อยู่โอเค
ตักแสนประกาศ
ขอซูมเนี่ย
สิบหรอ
แต่คุณ
สิบหรอ กูเหลืออยู่ห้าสิบ
ไป ไปเลยกันมาไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย เย้
เกลือดิเกลือ
บอกลาความจริงฉันโหดร้ายทิ้งความเศร้าและกอดไว้เนิ่นนาน
เหลือห้าสิบเลย
อ่ะ
แล้ว
ไป เราไปเลยกันไหมไป กันแบบเปิดทางถ้าเรื่องนี้ก็ไปด้วยกันจะเลยลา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 เดือดดอกเดือดดอกเดือดดอก ลาลาลา ไปเลยกัน อ้าว
เมื่อไหร่จะถึงวะ
กูให้สุ่มสามรอบ คนละรอบ
อ๋อ
ไอเด็กกูให้มึงรอบมึง
ขอหนึ่ง
ไอยุกูให้รอบมึงกูให้ผ่านรอบ
นี่ครับนี่เราจะคือป้ายนะครับ
เย่
บอก กูใจก็เด็กก็ไอ้ยุสุ่มหนึ่งรอบ กูใกล้จะเหลืออยู่สาวอัน
แม่ลายครับเราจะไปแม่ลายกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยอายุดูนี้
ไอ้เนี่ยตั้งทางพวกนั้นเนี่ย
เอ้ย
มาดิ
เฮ้ยใช่ตัวใช่วะ
ทางเขาเห็น
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เฮ้ยทำไมมันโล่งจังวะ
เฮ้ยอย่าบอกนะตัวคิดตันเนี่ย
นี่มันอะไรคนหา
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูอยากได้ฮานุพอดี
ขวา คนหาขวา
กูขาดบอกอยู่พอดีเลย
เฮ้ยไหน
กูต้องขวา
อ่ะเยอะสุ่มเฮ้ยไอ้
คนหาขวา
ทางขวา
สิบรอบสิบรอบ
โม เฮ้ยเดอะด็อกสองตัวดอน
โอเคไม่เป็นไร
อยู่ดอกไม้สวยๆงามๆฉันจะไปฉันจะไป
ถือว่า ไว้แลกตัวละคร
เกือบไม่เกือบ
ไม่สนใจใคร
กินไม่ได้
ก็โอ้ย
สะพาน
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะละสนใจเดี๋ยวมันก็จะใครอ่าอ่ะบ้านล้างนะครับบ้านล้าง
ไอ้เวลา เปลี่ยนกูละ
อาจจะมีผีก็ได้นะคะเผื่อที่คุณเห็นนะครับโอ้โห
ไอ้เหี้ย
หยุด หยุดเป็นเพื่อนเล่น
เลเจนได
โย
เอามันเลย
เอ้ยรถรถรถสีไฟ
กูโดนการันตีสองสามร้อยรอบไหม
รถสีไฟอ่ะรถไฟไฟโอ้โห
เฮ้ย
เกิดอุบัติเหตุนะบอกเลยรถมึงน่าจะได้เสียค่าใจ เยอะนะแถวนี้
หว่าอะไรเนี่ย
เอานั่น
ไปเรื่อย
ฟังกันมูสิ
เออ
แม่มึงนี่
เออ ก็คุ้นเลยอะ
จะมาในชีวิตของฉันแต่ละวัน ได้มีสิทธิ์ที่จะคิดไปไกล ฟ้า
โอ้
ร้องด้วยใจ
ยเหี้ยไอ้ผีเลี้ยงนั่นนี่วะ
และเสียใจ ฟ้าร้องทำไม ไอ้เราฟ้า ฟ้าร้องอีกไง ชีวิตที่แค่หนึ่งครั้งเป็น คน
กูจะไหลตลอดเวลา
สัก
ยังดีกว่า
อุ้ยกูข้าวโพดสวยงาม ตัดมาที่รถ
ไป
เออ
กูแต่ไม่บอกครับนะ
โตแล้ว
ต้นผมครับ
ออมครับ
สแว
เนี่ย
พูดแต่ครับมันจะบอสิ่งขนาดนี้
สแว
ใช่
ถ้าคุณเตะครับ แล้วคุณเตะได้อยู่ข้างหน้า
ตึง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 
โอ้ น่าจะโตเกียวดีเลยตอนนี้เราอยู่บ้านแมวไว้เดี๋ยวกูจะหลับเป็นบ้าน
ตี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 
เดี๋ยวกูจะได้อุ้ยมีนมีนมีนเฮ้ยเฮ้ย
ความเร็ว ถ้าคุณเตะได้อยู่ข้างหน้าเขา ถ้าเกิดความเร็วก็คุณเตะแล้วคุณเตะไม่ความเร็ว
เมนเผาศพแล้วครับพี่น้อง
นี่เราผ่าน
เอา
อย่าไปสนใจครับผมก็ใช้คนโปรดใช้วิจารณญาณผมจะพูดก่อนคลิปนะครับ
กี่หมู่บ้านแล้วเนี่ย
มันมัน จอยจอยแจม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 จอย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 แจมแจมนี่นะครับ เอ้ยบ้านหลังนี้ล้างแล้วแต่ก็ยังมีธงประเทศไทยติดอยู่ไอ้ เดอะด็อก
ทำไมกูได้ support เยอะจังวะ
อะไรอ่ะ
รองเท้าผม
จะบอกรัวๆเลยเหรอ
เทียบกับรองเท้าคนอื่น
แมน support ในทีมกูมีประมาณ support ในครั้งกูมีประมาณสิบตัว
โอ้โห
ตัว damage มีอยู่สองตัว
โฟไฟ
damage มีอยู่
ฟรายังคาราไม่สนใจ
กูละอ้อ กูเรียกกูต่อตีมาตีมาปั๊บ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 
อ่ะ โคซิงโคซิงโคแซดคนจะเมาสัตว์ดื้อใส่อย่างแอด
ดูแม่งตีลองแล้วว่างั้น
แต่คือตบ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 
กูตีไม่เข้านะไอ้เหี้ย
แล้วก็คือแม่งเป็นหน้าปั๊บกูมีแต่เสียงเต้น
เก่งทางนะครับพี่น้องเก่งทาง เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน่ารัก จังอ่ะ
ไม่มัน
เอ้ยเมื่อไหร่ซอยเจ็ดแล้วซอยเจ็ดซอยเจ็ดซอยเจ็ด
เฮ้ยกูเฟิร์นหน้าไปแล้ว
ตอนนี้เราก็จะถึง
เลยกะละกะละตีเหี้ยกะละตีมีแต่ก่อเวทไอ้สัส
โรงเรียนแม่หลายบันนะ ทุกคน
บ้านมึงเองเป็น
เห็นนะครับ
ว่าเดี๋ยวโซ่จะกูเห็นอะไร
ที่สาม
ทุกคนเห็นหรือเปล่าครับ
ไอพีมึงถ่ายเหี้ย
ถ้าทำไมเลือดคุณว่าเหมือนเลือดคุณผม
ถ้าทุกคนไม่เห็นก็เป็นเกย์
คือไม่สงสัยว่า
กูแล้วค่ะ
ไอ้ย่านั่นแฟนของเรา
ไม่ได้ดูวะ
เดี๋ยวไป
พรุ่งนี้
อยู่อยู่อยู่นี่อยู่นี่เราเป็นเป็นพวกหมูหมากาไก่เข้าโรงเรียนเขา
ขับช้าๆคุณแม่ขับช้า
อืมหมากไก่
ไม่ อยู่อยู่นี่เราเป็นพวกงูเหี้ยสัตว์พอเข้าโรงเรียนเขาโอ้โหท่านสุภาพบุรุษโอ้คุณยุ
ๆเอาไปคุณยืนขึ้นหา
คุณยายคุณทำใจ
แค่พี่
เฮ้ยวัดวัดวัดเฮ้ย
ตัง
เอาไปคุณเรียกถึงกระทำเช่นนั้น
ลูกบวก เฮ้ยเรามาบวกกัน
โอ้ แปลว่าเขาใหญ่ยังวะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
สอ
สอง
คุณเห็นเงินผมไหมคุณตาย
เดี๋ยวนะ
ฉันหมดเงินคุณได้
เร็วไหน
ตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อ
เฮ้ยกูมีนี่หว่า เน่เน่เน่
เว้ย
เน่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 
คุณก๊อตไม่นานแล้วเว้ย
ฮิมาโย
คุณคุณเห็นเงินผมไหมคุณโต
ยูมิตา
ว่าสนามฟุตซอลเขาใหญ่มาก
โอ้ย สี่แยก สี่แยกลูกบวกบอกว่าให้เซ็ตเดียวกันทุกคนเห็นสิ่งนี้ไหมครับ
อ๋อแล้วคุณรู้ใช่ไหมวะ ไม่ใช่ คุณไม่อยู่นี่โอ้ใช่
พวกเรากำลังเดินทางไปโรงสี
และรถด้านหลังแล้วครูพีอ่ะ
ก็ กรุงเทพเว้ย มันต้องยาวกว่านี้
ทำไมมันจะสั่นกับ
ไม่มันยาว
เฮงเฮงรวยรวย
เฮงเฮงรวยรวย เจ้าขายลอตเตอรี่
เฮงเฮงรวยรวย
หุบปากดิไอ้เหี้ย
รวยรวยเฮงเฮงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไอ้ที่มันก็หุบปากบ้างนะคือแบบ เห็นไหมเราอยู่ไหนเราอยู่ในเมือง
กูเจอคำเขียน
มาขอบเนี่ย ข้าวแตนน้ำแตงโม
กูได้เตรียมยาแก้เมามาแต่กูปวด
ข้าวแตนโบราณ
เป็นไร
ข้าวแตนแท่ง
ปวดหัว
เจ้าแรกบ้านแม่ไหล
อย่าอ้วกนะถ้าอ้วกตัวที่มันกูได้ปวดต่อถ้าปวดต่อแล้วปวดหัวมันจะเฮอ้วก
อันนี้เราคือสิ่งอันนี้ครับแล้วที่เราถ่ายมาเป็นสิบนาที
นั่นมันคำว่าอะไรลองอ่านสิ
เฮ้ยเฮ้ย
โต๊ะหันหน้าหน้าไว้
ฉลาม
เออ
เป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิต
ถ้าโต๊ะปวดท้อง
อย่าหันหลังหรือว่าจะรับไปเลย
ฉลาม ฉลามบุก
ถ้าพี่โต๊ะปวดท้องแล้วหันมาทางซ้ายพี่ก็ยังต้องหลบโต๊ะไก่ทอดหัดใหญ่ไม่เลยต่างพี่ซี่เหรอ
ฉลามบุก ฉลามบุก
ไม่กูจะเปิดมิติเงา
โต๊ะ
ไปกันต่อจะมากันไปอะไร
อ่ะ
หันหน้ามาตัดถนนขี่แล้วพี่ซี่มันเลยไปไหลข้างหลัง
ศาลพระภูมิครับเราจะไปแย่งน้ำศาลพระภูมิกันรอเลยนะเกีย
เร็วกว่านี้
เร็วกว่านี้โอ้โห
ไปกัน
ต้องเร็วกว่า
เขตชุมชน
ทำไมแถวนี้กูเคยมาวะ
ไม่ได้ไง
พี่โตเคยมาแล้ว
ไอเด็กเจ้าผาเจ้าผาของแข่งกับเขาไหน
ดูที่ครับ
จะเข้าโรงเรียนเฮ้ย
นี่ครับนี่คือ
ทำไม มันไม่ใช่โรงเรียน
ยินดีต้อนรับจากโรงเรียน
เอ้ยใช่ละ
พอมันเป๊ะไปโรงเรียนตรงนี้มันว้าว
คุณธรรม โรงเรียนบ้านแม่ลายประชาชนสอน
โรงเรียนขอดู
ไปเฮ้ยเข้าโรงเรียน
ครับ
ไหนสไป
เข้าโรงเรียนกันนะครับเข้าโรงเรียนกัน
โอ้สวัสดีเช็ดเล็ก
ดู ไอเช็ดเคสนามอย่างใหญ่
อะไรครับคุณ อะไรวะ
มีสนามตะกร้อด้วย
โรงเรียนในฝัน
ไอ้เหี้ยสนามยังกว้างเลย
มีบาสเกตบอลด้วย
โก โก โก
บอลบอลบอล
ไปมีสไปตามหลังเรามา
อ๋อเข้าใจแล้วสบาย ท่านมาคุณท่านนี่นะครับ
คุณตายผมปวดจะล้างผมปวดฉี่ครับ
จะเราจะขี้
รู้สึกว่าเพื่อนเยอะ
โอ้ยคุณโตคุณตายคุณยุคุณพีพีคุณ
จะไปหาที่เคาน์เตอร์เลย
คุณยุเอ้ยคุณพีพีเก็บโทรศัพท์ครับ
อืมมาบอกว่า ในไฟ
ตัว
โอ้ยฟ้าร้องทำไม
คุณพีพีเก็บโทรศัพท์เดี๋ยวนี้นะครับ
เอามานี่ครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เก็บเก็บไอ้